สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศการเปิด ตัดใยกันนะครับ หลังจากที่ทำการบ่มเชื้อมาเป็นระยะเวลา 3 คืน เรามาทำการเปิดระบายอากาศประตูหน้าหลังกันก่อน ระบายอากาศเสียภายในโรงเรือนออกมาให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เราค่อย เข้าไปทำงานภายในโรงเรือนกัน ในระหว่างนี้เราก็สำรวจโรงเรือนไปด้วยนะครับ จั่วหน้าหลังนะครับที่เห็นเป็นรูด้านบนมี 5 รู ผมจะเปิดหน้า 4 หลัง 4 นะครับ หลังจากนี้ไปจั่วตรงนี้เราจะทำการเปิดตลอดไปจนจบฤดูการเก็บเห็ดเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นการให้อากาศโรงเรือน หลังจากนั้นที่เราระหว่างที่รอนะครับ เราก็มาเตรียมน้ำเปล่า จำนวน 400 ลิตร หรือ 2 ถังของเรานะครับ ใช้ในการตัดใย ผมจะไม่ทำการผสมฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้น ตัดใยโดยการใช้ซัมเมอร์นะครับ หรือตัวไดโวตัวนี้นะครับ ในการตัดใย การตัดใยของเรา จะใช้เพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ ส่วนหัวของการตัดใย เราจะใช้ตัวนี้เลยครับ นี่ ฝักบัวทั่วไปหาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับไทยประดิษฐ์นะครับ ตรงหัวตรงนี้ ทำเป็นก๊อกปิดเปิดก็ได้ ผมก็ทำอยู่นะครับ เอาไว้ฉีดให้ทั่วแปลงไปเลย ตัดให้ขาดนะครับ เส้นใยไม่ต้องเสียดายน้ำ หลังจากระบายอากาศแล้ว มีออกซิเจนภายในโรงเรือนเราก็มาเดินสำรวจเส้นใยกันครับ ลักษณะเส้นใยเดินทอกันสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่ในลักษณะที่กำลังพอดี เส้นใยลักษณะนี้จะมีความเหนียว แล้วก็ความแข็งแรงค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในการตัดใยเราจึงจำเป็นต้องใช้น้ำที่มีความแรงในการพ่นให้เส้นใยเขาขาดออกจากกัน ถ้าเราไปใช้ หัววาล์วเบาๆหรือเป็นหัวพ่นฝอย แน่นอนแหละ เส้นใยจะไม่ขาดออกจากกัน แต่ว่าจะยุบไปสักระยะ แล้วเมื่อเราทำการเปิดระบายอากาศนานๆไปปัญหาหนังหมูก็จะตามมาทำให้เห็ดของเราไม่ออก สมดังปรารถนานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของการตัดใยเนี่ยเราต้องจำเป็นใช้น้ำในปริมาณมาก ลดไปให้เปียกให้น้ำหยดใต้ชั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูว่าชั้นจะชื้นมากหรือน้อย เพราะว่าหลังจากนี้ไปตลอดฤดูการเก็บเห็ด ให้น้ำให้น้อยที่สุดเป็นการจะดีนะครับ ให้น้ำหน้าชั้นแปลงน้อยที่สุดเป็นการจะดี เพราะฉะนั้นช่วงที่จะให้น้ำได้มากที่สุดก็คือช่วงการตัดใย เพราะฉะนั้นให้เต็มที่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าชื้นเกินไป หน้าชั้นเพาะชื้นไว้ มากมากๆเนี่ยดีกว่าชั้นแห้งนะครับ เพราะระยะเวลาจากนี้ไปอีก 10 กว่าวัน เขาก็ค่อยจับเป็นดอกเห็ดก็จะดึงน้ำออกไปใช้แล้วก็สภาพอากาศเขาก็จะค่อยระเหยน้ำจากชั้นแปลงไปโดยปริยายกว่าเห็ดจะจับเม็ดอีก3วันนะครับอีก 3 4 5 วัน ชั้นก็จะหมาดพอดีอยู่ในอุณหภูมิของ สภาพที่เห็ดต้องการในการจับดอกแล้วก็เกิดดอกขึ้นมาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดใยด้วยน้ำที่พอดีจงตัดให้เกินไว้นะครับเผื่อเวลากว่าเห็ดจะออกดอกจับดอกนะครับเราต้องเปิดระบายอากาศประตูหน้าหลังแบบนี้ทุกเช้าทุกเย็นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น น้ำเยอะไว้ก่อนดีกว่านี่คือทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากเรื่องการตัดใยหลายคนจะไปสัมผัสหน้าแปลงก่อนการตัดใยว่าจะให้ตัดน้อยตัดมากนะครับตัดน้อยตัดมากให้ไปโฟกัสที่จำนวนเส้นใยที่บนชั้นเพาะนะครับอย่าไปโฟกัสเฉพาะความแห้งน้อยแห้งมากนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ตัดชั้นที่1และชั้นที่2ให้น้ำหยดใต้ชั้นไปเลย ชั้นที่3หรือชั้นบนสุดเนี่ย ตัดประมาณใดประมาณหนึ่งแค่ใยขาดก็ได้เพราะว่าชั้นที่อยู่บนสุดเขาจะมีความชื้นค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะครับ เราก็ดูเส้นใยกันไปนะครับในส่วนนี้ของเส้นใยของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินกินวัสดุดีนะครับแล้วก็ดูจะมีลักษณะเป็นแพเต็มที่เลย เส้นใยเหนียวดีไหมเส้นใยเหนียวก็ดีนะครับเพราะว่าบ่งบอกว่าเส้นใยเขาแข็งแรงแสดงว่าดอกเห็ดของเราที่ออกมาจะต้องสมบูรณ์ เส้นใยน้อย ดีไหมเส้นใยน้อยก็ตัดง่ายนะครับตัดง่ายดีเส้นใยเขาอาจจะเดินลงไปในวัสดุเยอะ เส้นใยฟูดีไหมเส้นใยฟูก็ดีไปอย่างเราก็สบายใจว่าเห็ดของเรามีใยฟู แต่เห็ดใยฟูก็มีหลายสาเหตุที่จะบ่งบอกลักษณะเขาได้ว่าเป็นเส้นใยที่มีความสมบูรณ์แล้วฟูขึ้นมามากหรือฟูเพราะอากาศหรือฟูเพราะเขาหาอาหารไม่ได้เดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังอีกรอบนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการตัดใยก่อน นี่จั่วหน้าหลังผมจะเปิดออกแล้วนะครับ จั่วด้านบนนะครับ เราทำการเปิดรูออกมาเลย ผมจะเปิด4รูเรียงกันตรงนี้นะครับที่อยู่จั่วหน้าแล้วก็จั่วหลัง ประตูจั่วด้านหน้าด้านหลังผมจะมีอยู่5รูนะครับแต่รอบนี้ผมจะเปิดแค่4รูที่เป็นแถวเรียง รูบนสุดผมจะไม่ได้เปิด เพราะว่า มันเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะรักษาอุณหภูมิแล้วก็ รักษาที่ลมจะกระแทกเข้าไป ภายในโรงเรือนเนี่ย ให้อยู่ในปริมาณที่ผมต้องการนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูดีๆนะหลังจากนั้นเราก็มาทำการตัดใยกันเลยนะครับโดยใช้ฝักบัวของเรา แล้วก็น้ำเนี่ยฉีดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าชื้นเกินเปียกเกิน เน้นอย่างเดียวนะครับ เน้นอย่างเดียวก็คือให้เส้นใยขาดออกจากกันให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าใยไม่ขาดออกจากกันปัญหาเรื่องหนังหมูที่เจอกันเยอะ และเห็ดจะไม่ค่อยออก ก็จะเกิดกับทุกท่านแน่นอน เพราะฉะนั้นขั้นตอนการตัดใยจำเป็นและสำคัญมากๆ ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ประการหนึ่งเป็นอันดับต้นๆได้ว่าเห็ดของคุณจะออกดีหรือไม่ หรือไม่ดี หรือออกทั่วแปลงหรือไม่ อย่างไรนะครับ เพราะว่าการตัดใยคือปัจจัยในการทำให้เห็ดจับเม็ดพร้อมๆกันนะครับ เห็ดเราก็จะออกมาเป็นรุ่นได้สวยงามเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดใยจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญและจำเป็นมากๆ ในการที่เราจะเอาดอกเห็ดหลังจากที่เราบ่มใยมา ก่อนที่เรานะครับจะตัดใยบ่มใยเนี่ยอุณหภูมิในโรงเรือนจะสูงเป็น 40 องศาก็ช่างเราปล่อยไปเลย แต่หลังจากที่เราตัดใยไปแล้วนะครับ เราต้องรักษาอุณหภูมิอยู่ในระดับที่เห็ดฟางเขาต้องการใช้ในการจับเม็ด แล้วก็ความเจริญเติบโต นั่นก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศาถึง 32 องศา ถ้าเป็นเห็ดพันธุ์หนักไม่เกิน 34 องศา เห็ดพันธุ์หนักก็คือเห็ดที่มีลักษณะเปลือกหนานะครับ ที่เราชอบเรียกว่าเห็ดเปลือกหนา เห็ดเปลือกหนานั่นคือเห็ดพันธุ์หนักนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปหน้าหนาวเนี่ยทางฟาร์มก็จะใช้เห็ดพันธุ์เบานะ เห็ดพันธุ์เบาดีอย่างไร เห็ดพันธุ์เบานะครับ จะเหมาะสำหรับหน้าหนาวจะใช้ระยะเวลาในการรวมใยน้อยกว่าเห็ดพันธุ์หนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหนาวมากๆเนี่ยเห็ดพันธุ์เบาจะมีบทบาทในการเพาะในฤดูของหน้าหนาวนะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้เราก็ทำการตัดใยทุกชั้นไปเลยนะครับ ตัดไปเลย อย่างที่บอก โรงเรือนนี้เป็นแบบ 2 แถว 6 ถาด ก็ถาดกว้าง 1.5 เมตร ยาวอยู่ที่ 7 เมตรนะครับ ทั้งหมด 6 แผง ใช้น้ำอยู่ที่ 400 ลิตรในการตัดใย ทำไมถึงใช้เยอะขนาดนี้นะครับ ผมดูจากหน้างานของเราเส้นใยมันหนา เส้นใยมันค่อนข้างเหนียว เราจำเป็นต้องใช้น้ำขนาดนี้ในการตัดใยให้ขาดเนี่ยนะครับ หมดไป1ถังแล้วเราก็มาจุ่มถังที่2ต่อ ใช้ 400 ลิตรจริงๆนะครับสำหรับโรงเรือนนี้ แต่ถ้าเส้นใยไม่ค่อยมากก็จะใช้อยู่ประมาณ 200-300 ลิตรนะครับ ก็ลดปริมาณไป เนี่ยเอาให้น้ำหยดใต้ชั้นไปเลยไม่ต้องเสียดายน้ำ น้ำจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำประปาก็ได้ไม่มีผล แต่ก่อนนะครับผมก็เชื่อว่าน้ำประปามีผลต่อการตัดใยเห็ด แต่ก็ลองใช้แล้วไม่มีปัญหานะครับ ว่าแต่เราดูแลได้เห็ดออกดีเหมือนกันนะเห็ดออกดีเหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็เปิดน้ำประปาทิ้งไว้สักวัน2วันก็ได้ให้คลอรีนเขาลดลงหน่อย นะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่ยังไม่ขมังนะครับ ก็ใช้วิธีการเปิดน้ำประปามาทิ้งใส่ถังไว้สัก วัน2วันก่อน ค่อยเอามาตัดใยก็กะเวลาเอาเนาะ ในส่วนของการตัดใยก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ การตัดใยก็คือการเปิดให้อากาศแล้วก็ ลดน้ำทำให้เส้นใยขาดออกจากกัน หลังจากเปิดโรงเรือนแล้วเนี่ยก่อนตัดใยเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเข้าไปปุ๊บแล้วทำการตัดใยเลยทันทีนะครับ เดี๋ยวเส้นใยเขาจะน็อกเพราะว่าเหมือนคน โดนอากาศร้อนแล้วไปในห้องแอร์เพราะฉะนั้นเปิดโรงเรือนเสร็จเนี่ยก็ควรทิ้งไว้สัก30นาทีจนถึงประมาณ1ชั่วโมงก่อน ให้เขาปรับสภาพอุณหภูมิในโรงเรือนกับข้างนอกแล้วก็ออกซิเจนเข้าไปทำงานก่อนให้ 100% ก่อนเราค่อยทำการมาเอาน้ำ ทำการพ่นตัดใยนะครับ หลังจากที่เราพ่นน้ำเสร็จตัดใยเสร็จด้วยวิธีการตัดด้วยน้ำและให้อากาศไปแล้วเรียบร้อย เราก็จะเปิดทิ้งระบายความชื้นส่วนเกินตรงนี้ไว้สักประมาณ30นาทีก่อนการปิดประตูหน้าหลังโรงเรือน สังเกตนะครับหลังคาด้านบนผมจะมีสแลนอีกผืนหนึ่งใช้ในการพรางแสงให้สำหรับโรงเห็ด เพื่อป้องกันความร้อนที่กระทบมาจากดวงอาทิตย์นะครับสแลนเป็นสแลน 80% 2 ชั้นเป็นสแลน 80% 2 ชั้นนะครับ ใช้ในการพรางแสงโรงเรือน อันนี้โรงเรือนเป็นโรงเรือนเสาปูนแล้วก็โครงเหล็กแล้วก็ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่ที่ค่อนข้างแก่เป็นไม้เลี้ยงอายุเต็มนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ขึ้นไปยืนด้านบนไม่ต้องกลัวตกนะครับสำหรับโรงเรือนเรารู้ดีว่าความปลอดภัยค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้น ไม่ถล่มแน่นอนเราก็เลย ปีนขึ้นไปข้างบนไปฉีดน้ำนะครับแต่ถ้าใครมีบันไดก็ดีนะครับบันไดมากางออกแล้วก็ ขึ้นไปฉีดน้ำด้านบนก็ได้ อันนี้น้องตัวเล็กนะครับก็เลยให้น้องขึ้นไปพ่น ถ้าปกติเรายื่นมือพ่นก็ได้ข้างบนนี่ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เรื่องการตัดใย นะครับเพราะว่าเห็ดชั้นบนนี่ค่อนข้างจะได้รับอุณหภูมิที่ดีแล้วก็แสงที่เพียงพอเขาจะจับเม็ดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วก็มาเต็มแผง แล้วก็หลังจากพ่นน้ำเสร็จแล้วก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้สัก30นาทีแล้วค่อยมาปิดโรงเรือน ก่อนปิดโรงเรือนนะครับลืมไป เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกหนึ่งขั้นตอนที่ทางฟาร์มเราใช้อยู่นะครับ นี่ขั้นตอนนี้ก็คือการพ่น พรายแก้วนะครับพรายแก้วแล้วก็ เชื้อราตระกูลบาซิลัสไมโตรฟากัสนะครับที่เราได้ ขยายกับนมนะครับนมวัวนี่แหละ200มิลลิลิตรนะครับ ต่อเชื้อ พายแก้วนะครับ เพื่อฉีดพ่นป้องกันราเขียวนะครับแล้วก็ บาซิลัสไมโตรฟากัสเนี่ยใช้เพื่อป้องกัน ศัตรูที่เป็นไรของเห็ดนะครับเวลาเราเก็บเห็ดเนี่ยเราส่วนมากจะเจอไรนะครับรบกวน เรานะครับทำให้รำคาญไม่มีผลต่อเห็ดแต่เราจะรำคาญนะครับเราก็เลย ขยายเชื้อรา2ตัวเนี้ย กับนม200มิลลิลิตรในปริมาณ อย่างละ2ช้อนชาแยกกันนะครับแยกกัน หมักคนละกล่องนะแล้วค่อยมาผสมกันแล้วก็ค่อยมาฉีดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาพ่นในโรงเรือนตอนตัดใยก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องราเขียวที่จะมา กวนหน้าชั้นของเราหลังจากตัดใยไปนะครับเพราะว่าถ้าราเขียวมากวนตอนที่เห็ดจับเม็ดไปเม็ดเล็กๆเนี่ยเราจะพ่น แบบนี้ลำบากนะครับเราจะกำจัดราเขียวลำบากเพราะว่าเห็ดเล็กไปถ้าไปพ่นถูกดอกแล้วดอกเขาจะยุบนะครับ แต่ถ้าเม็ดเห็ดเท่าเม็ดข้าวโพดขึ้นไปแล้วไม่มีปัญหาเราก็จะทำการพ่นไปหน้าชั้นแปลง ใต้ชั้นนะครับด้านข้างด้านอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ ให้ เชื้อราตัวนี้ ไปสกัดยับยั้งแล้วก็ปกป้องดูแลน้องเห็ดของเรา เราก็จะพ่นแบบนี้ไปให้ทั่วโรงนะครับ สังเกตนะครับถ้าตรงไหนที่การตัดใย ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ตอนที่เรา ฉีดพ่น นะครับ ตัวนี้พายแก้วเนี่ยนะครับเราก็เอาหัวฝอยจี้จี้สักหน่อยเพิ่มเติมไปอีกสักหน่อยนะครับนี่หน้าจั่วหลังนะครับหน้าหลัง ข้างละ4นะครับเราเปิดรูระบายอากาศไว้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาทำการ เปิดรูระบายอากาศด้านข้าง ตอนเห็ดยังไม่จับเม็ดนะครับเขายังไม่ต้องการออกซิเจนมากเท่าไหร่ผมก็จะเปิดไว้แค่ข้างละ2รู ข้างละ2รูพอ หลังจากเห็ดจับเม็ดผมก็จะเปิดข้างนะครับข้างละ4รู แล้วจั่วก็เปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเปิดไว้ตลอดเพื่อเพิ่มออกซิเจนในการจับดอกให้สำหรับเม็ดเห็ด สำหรับEP ต่อไปจะพามาดูดอกเห็ดหลังจาก เรา ตัดใยไปแล้ว3วันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ EP ที่3จะพาไปตั้งแต่กระบวนการเห็ดเริ่มจับเม็ดจนถึงเก็บดอกในฤดูกาลนี้เรียบร้อยจนถึงกระบวนการว่าสรุปแล้ว ในรอบนี้ ในโรงเรือนนี้เราสามารถเก็บเห็ดฟางได้ทั้งหมดกี่กิโลนะครับสำหรับวันนี้คงฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ